รู้ทันโรค
โรคไวรัสบีนี่มันน่ากลัวขนาดไหนครับคุณหมอ
350 ล้านคนในโลกนี้นะคะ มีการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบชนิด B ตั้งแต่เป็นพาหะไปจนถึงตับอักเสบเรื้อรัง แล้วก็มะเร็งตับ คนที่เป็นมะเร็งตับ 90%เคยมีปัญหาเรื่องการติดเชื้อไวรัสตับอักเสบชนิด B มาก่อนค่ะ ไวรัส B นี้ติดต่อได้จากการได้รับเลือด หรือไม่ก็มีเพศสัมพันธ์กับบุคคลที่มีไวรัส B นี้อยู่ในร่างกายค่ะ การตรวจรักษาเจาะเลือด ตรวจอัลตราซาวด์นับปริมาณไวรัส อาจจะต้องมีการเจาะชิ้นเนื้อตับออกไปตรวจ ไวรัสตับอักเสบชนิด B นะคะ เป็นโรคที่น่ากลัว แต่ก็ไม่ร้ายแรงจนถึงขนาดที่เราจะป้องกันไม่ได้ การมารับการตรวจเลือดที่โรงพยาบาล รับการฉีดวัคซีน ดูแลร่างกายให้แข็งแรงตลอดไป ก็จะเป็นวิธีการที่ทำให้ปลอดภัยจากโรคนี้ค่ะ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์